ฉากนี้ของนิยายพี่น้องครับ จะนำสายตาผู้ชมมาที่สำนักปฏิบัติธรรม ของท่านแม่ชีเทพเรขา ผู้หญิงที่ปรากฏผู้หญิงคนนี้เธอมีนามว่าแสงสูรพี่น้องครับ เช้าวันนี้ แสงสูรพร้อมด้วยนายพูนแก้วและก็นายเปียกได้ขึ้นมาพร้อมกันณสถานที่ตรงนี้ เขามีเรื่องอะไรจะสนทนาหารือกันพี่น้องติดตามนิยายของชาวคณะต่อมาครับท่าน เธองาชาโด ออกไปโชว์เบาๆ ถ้าชาโดออกไปโชว์เบาๆ ผิวขาวขาวทำง่ายเบานอนฝัน สีม่วงสีแดงน้องแกล้งทาทุกวันคนคิ้วกันให้มันคมเหมือนเคียว ใส่เสื้อคอวาวกะเอ็นตาเอ็นนม ตั้งกลมกะชายชมใจเสียว ทาลิปติกมายืนดิกนิ้วเรียวร่างเธอเพลียวเหมือนกับนางสาวไทย แล้วทองหูชอบใส่รูกว้างๆทั้งสองข้างกะน้องอานางชอบใส่ และผมและเปล่ากระดำยาววิไลและรอยและไรก็เรียบรัดดัดดี อกสามหยิบสองแต่เอวน้องหยิบสามสะโพกพองามน้องวัดได้ มีแต่ของใหญ่ๆแต่หาไม่ยาวีหน้าตางามนี้แกเธอยังมีเรือ คลองสั้นเรือยาวกะน้องยังเข้ามาได้ คลองสั้นเรือยาวกะน้องยังเข้ามาได้น้องยอมให้ตั้งควายตายควายเนื้อ หน้าตารกร่างกะเธอยังว่างเรือน้ำขึ้นเฉียวเรือแต่ไม่เรือสักลำ โบสัมเภา เราเพตา สัมเภาเพตาแล้วใส่ไม่เข้ามาบางเรือจางเรือปลากะเธอยาให้ลำ น้ำขึ้นเฉียวเรือแต่ไม่เรือสักลำยังแต่น้ำกะปริมปริมควังคลองอเกิดเป็นเศร้านอนหนาวใจ อ๋อนี่ใครจะช่วยพี่นะ อ๋อเกิดเป็นสาวนอนหนาวใจใครจะช่วยถึงรูปสวยไรคู่ชม พี่นาพี่รมซ้อน สวัสดีนะครับพี่เปียกพี่ผุนแก้ว
สวัสดีครับ น้องแจ้งจุน ฮะ ฮะนี่วันนี้น้อง แจ้งจุนเรียกผมและกาเปียกขึ้นมาตรงนี้ ไม่ทราบว่าน้องมีตุลาอันนึงอันได้เล่าแต่ได้เรียกผมกับน้องเปียกเข้ามา
สวัสดีนะก่อนนะจ๊ะพี่เปียกตะจัด ตะจัดตะจัด ตะจัด ตะจัด สวัสดีค่ะ
โอ้น้องเล่งจบแล้วมึงยังเล่งไม่จบตี เออ แล้วติดอังอีตายอังไอ้เปรตนี่นี่ เออ อันล้านเบาผมเป็นตำรวจตั้งด่านตรวจอยู่นิ้วด่วนหมด ใครอ่ะ ล้านเบาผมเลย มึงอย่าทำเต้านี่ประสบการณ์กูเดี๋ยวกูเล่าเอง ในเรื่องเป็นปันเปลือกาแต่เรกันกูแล่งอังวันนี้เลยเลย โอ้แต่เรกและหนังวันนี้เลยเออแต่เรกกูแล่งอังวันนี้เลย ถึงวันนั้นกูถูกลูกม่วงออกร้องเลย ถึงอันนี้ล้านบ่าวมึงเป็นตำรวจตั้งด่านตรวจมันตามกูว่าถูกไรหน้าเปียก กูว่าม่วงออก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  ม่วงออกออกออกว่างกูว่าร้องรถติดแค่ยี่สิบคันเลย มันว่าแต่แรงแต่กำลังแต่ลูกม่วงผมรู้จักเพเลย กูว่าร้อง ม่วงออกร้องเออลวงไปกินยี่สิบหน่วย พอเที่ยวหลังมาตามกูว่าทุกอะไรกูว่าไม้ ลูกม่วงน้ำดอกไม้เออลวงไปกินยี่สิบหน่วย พอเที่ยวหลังมาตามกูว่าทุก เออกูว่า ลัน ลูกม่วงกว่าลันเออลงไปกินยี่สิบหน่วย พอเที่ยวเที่ยวนี้แหละเที่ยวพระเอก เที่ยวพระเอกปลื้อตามกูว่าตุกไรกูว่าเจน ปีมเจนนะไม่ลิงเจนนี่อ่ะ ลวงก็ไปตึงลิงควับเลือดแต่ซ้ำนิ้วแล้ว แล้วมึงตำปลื้อกูมันเตะตำปลื้อกูเว้นตานู้มันยังเรื่องมากอยู่เลย แล้วมึงตำปลื้อต่อกูซับไปเท้ากันอ่ะ บากันกว่าป้า เออ แล้วน้องเรียกพี่ปุ่นแก้วตั้งแต่เช้าทำไมมาใกล้จะค่ำแล้วล่ะพี่ ก็คือผมมันตื่นแหละเจ้าด้วยครับแต่ว่าไอ้เปียกนี่ไม่ตื่น ทำไมไม่ตื่นล่ะพี่เปียกหลับแหมนแหละ เหมือนปืนกำตบแกน่าอยากเลือกเอ็ดหลับว่ะ หน้ากาก็ให้ไปเรื่องหนึ่งเลยตุ้มจะแล้ว แล้วไปขว้างทิ้งทำไมล่ะพี่เปียกนาฬิกา แต่หน้ากาแต่ไงป้อมมาเบอร์เดินมั่วอีถ่ายอง น้อยหน้ากามันเดินมั่วเปลือน้องเปียกแล้วซ้ำเข้มจีไม่ใจตรงกันจักเข้ม ไอ้เข้มสั้นนั่นจีเล็กเก้า ไอ้เข้มยาวจีเล็กทิบตรง ไอ้จวนเข้มน้องแต่เปื้อนนู้เดินเพอไม่ตาเคย ไอ้กูทำเพื่อรู้ว่าที่เท่าได้ ไอ้เด็กมันตามว่าที่เท่าได้นะเบ้ากูว่าสั้นเก้ายาวทิบตรงน้องเดินเรื่อยว่าอ่ะ เร็วมัน คือเข้มสั้นจีเล็กเก้ากับบันตีเก้าแหละเปียก แล้วเข้มยาวนู่นเข้มยาวนู่นไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวแล้วจีไรอ่ะ คือมันคนละหน้าที่กันเลยไปเรื่องอีอธิบายให้น้องเปียกเข้าใจอ่ะ ไอ้เข้มจันจันมันจีเจือโมง ไอ้เข็มยาววันจีวิอาจีนาที ไอ้เข็มเวียแต่เผื่อนั้นจีวินาที หกสิบวินาทีเท่ากับหนึ่งนาที โอ้หกสิบวินาทีเท่ากับหนึ่งนาทีเออแล้วถ้าว่าหกสิบนาที หกสิบนาทีก็หนึ่งชั่วโมงนะ แล้วถ้าว่าหกสิบชั่วโมง แกจ้องวันครึ่ง แล้วหน้ากานี่มันยังเทียมเล็กเลย หน้ากายังเทียมเล็กทิบร่อง เออนี่หน้ากายังเทียมเล็กทิบร่องเออเห็นวันก่อนกูฟังรายการวิทยุก็ว่าขณะนี้เวลายี่สิบสี่นาฬิกา แล้วมันไปชี้กล้องเคย กันหน้ากายังเทียมเล็กทิบร่องแล้วยี่สิบสี่นาฬิกานั่นไปชี้กล้องเคยแล้วว่า เยี่ยมแหม่มกวางกะกวางไม่ใช่หน้ากากูนี่
สรุปว่ายังไงพี่ปุณแก้ว
จะรู้ว่ากวาง เออไม่เตะวายตำเปรตเลย ไม่ใช่มันเกิดหน้ากาป้มเล่นวันก่อน
อะไรนะพี่ปุณแก้ว
ว่าหน้ากาป้มเล่น ใช่หน้ากามึงเป็นรังแคอ่ะ ว่าหน้ากากูไอ้ปุ่นแก้วนี่มันเล่น
แล้วทำไมต่อ
กันหน้ากาป้มเล่นน่าจะน้ำกีฬาถุงแจงพอดี อ่ะผมเดี๋ยวดำดำมองมองง่ายว่าเปียกก็มาจึงฮะไรปุ่นแก้วว่าหน้ากา เล่นนั่นแล้วมาหน้ากามึงว่าเล่นแกยี่สิบนาทีแล้ว ไอ้เปียกว่าอย่างเดินนะกูว่าอย่างเดินไอ้เปียกว่าก็อย่างเดินมึงไปเล่นอาดปากเมงแต่ป่านี่ปนหนูเลว ไอ้เปรตหวา เล่นว่าอย่างเดินอ่ะ ไอ้เหลืองเปรตเดี๋ยวเปรตจริงนะเหลืองเบลอ จะมองมาปัญญาควาย ไอ้คิวเตียไอเดียตั้มเนี่ยเปียกนี่
พี่เปียกนั่นเหรอครับ แล้วแกมาจากไหนล่ะพี่ปุณแก้วพี่เปียกนี่
ว่าน้องเมียผมเด้
อ๋อเป็นน้องเมียของพี่ปุณแก้ว
กับ น้องเมียผม อากาก่อนเมียอีตายกับเมียมันจังว่าปีปุ่นแก้วเออ ปันปลือปลืออย่าตุ้มน้องเด่นเปียก แต่ผมมีเอาไปไหนเราทีนี้ก้องพี่ไอ้ผมนี่ อีตีไอ้ตายก็เอ็นดู
มึงอย่าแต่ลืมปุณแก้วว่าถ้ามึงตีกูตายต่อไปมึงเดือดร้อน
ไม่เตะเดือดร้อนปลื้อกูโยบายไอ้เปียกเออกันมึงตายคนหนึ่ง
เอ้าแต่กูไปเป็นพี่รุ่นพี่แหละ พอมึงตายปฏิลั่งตอนรับน้องไหมเหยียดแม่กูไว้คลานรอเปลว
อ่ะ เดี๋ยวกิดไป เออ ร้อยตายแล้วเปียกก็กว่าป้า
เนี่ยปุ่นแก้วนี่มันเบลอตั้งครอบครัวนะไม่ใช่มันเบลอแต่มันคนเดียว ไม่ใช่เก่งแต่ได้แต่ต่ำจะลาดีตายนี่ ใครอ่ะพี่เปียกไอ้ปุ่นแก้วนั่นเลย พี่ปุ่นแก้วอันนี่อันโลกไอ้ปุ่นแก้วไม่ใช่ธรรมดาเป็นพนักงานเซเว่นอีเลเว่น ลูกพี่ปุ่นแก้วนี่เป็นพนักงานเซเว่นอันเป็นพนักงานเซเว่น ขนาดว่าโจรไปปล้นบ้านก้นก้องอีหมดแล้วอย่างแรงแบบเซเว่นเลย ลูกพี่ปุ่นแก้วว่ายังไงอ่ะ กาโจรเอากรอบเม็ดเร็วโจรไปตึ้งโยหน้าบ้านโลกไอ้ปุ่นแก้วว่ายินดีต้อนรับค่ะ ก้าวไปเอาเร็วปัดลมเอาเร็ว อ่า ตู้เย็นเอาเร็วโทรทัศน์เอาเร็วลักเบียร์ลักไรเอาเต็มจัดก้องใจในครัวเรือนโจรนั้นก็ไม่รู้นึกปลื้มมาลักก้องใจ โจรออกหมดเร็ว แล้วก็ปุ่นแก้วตาม ถามว่ายังไงรับเตารีดเพิ่มไหมคะวะอ่ะ เออ ลูกพี่ปุ่นแก้วอันเล็บเลยอีไตนี่ อันผมยังเครียดอยู่เลยไปย้อนนายเมียผมเที่ยคนปน ใครอ่ะไอ้เปียกนี่ ไอ้นี่เวอเมียมึงเบลอเองเวอ น้อยปั่นปลื้อไอ้เมียกูเบลอปลื้อเอ้า ได้เลยบ้านกูโยแก่กลองตึงน้ำมันท่วมแหละ แต่ว่าบ้านมึงโย อาโยเบตรุ่งน้ำมันท่วมไม่ตึง ตึงอันนี้คนในบ้านน้ำท่วมรัฐบาลก็แจกเบี้ยห้าพันเนี่ย ท่วมนี้ก็แจกตังห้าพันด้วยเดี๋ยวพี่เปียกก็แจกตังห้าพัน ตึงอันนี้ผมไปย้อนง่ายเมียปูนแก้ว ตำปันปลื้อ ตุบดาวต่อน้ำปลาป้าให้เตกแล้วเปิดน้ำไม่เล่นเรือน ตึงอันนี้ใต้รบจงไปอำเภอมึงได้ตังและไม้พูนแก้วห้าพันกูได้แล้วตังห้าพัน ในกูยืมก้อนสองพันดิยืมตำแหม่มกูเตี้ยขาน้ำประปาแล้วว่าเจ็ดพันเลือจ้าเพลดไปเลย เออ นี่ผมก็ติดร่างกับรอยเปียก พี่ปุ่นแก้วได้ติดคุกก็เพราะพี่เปียกกับ เป็นยังไงอ่ะก็คือยังมันเป็นปัญญากับน้องแจ้งตุ้น กาวันนั้นนะผมนอนอยู่แต่บ้านกาเปียกก็ตูม กาปุ่นแก้วเออมาเล่นไพ่ด้วยวะ จึงผมก็ไม่ตีตำไรกองว่างก็นี่ กาทีนี้พอไปตึงไม่ความหวานก้าเต็มเม็ดแล้ว กานาบาวนาดีนั้นไม่รู้แกมาแต่น้อยหวาดปนนี้ตาปุ่นแก้วมึงไปนอนก่อน ถ้าได้ใจหน้าบ้านนู้นรับบ้านเดียวกูคอยปลุก งาก็ผมมานอนรับอยู่ปัก งานนี้ผมมานอนรับอยู่แล้วการไม่รู้ ตำรวจมากันเต็มแต่ว่าโบนี่หลังญาติแล้ว แต่ไม่ยังเคยมาปลุกผมคนเดียว ไม่มีใครไปปลุกพี่ปุ่นแก้วเลยฮะไม่เคยปลุกผมคนเดียวจึงอันนี้นายมาตึงคิด ตำรวจว่ายังไงว่าน้องน้องน้องเล่นปลายไม้อะวะ แล้วพี่ปุ่นพี่ปุ่นแก้วยังไงผมว่าเล่นเล็กกล่าวนานอยู่นี่อ่ะ แล้วไปบอกว่าเล่นทำไมผมนึกว่าเจ้ากล้องบ้านมาปลุก ผมลืมตาเลยกันแล้วตำรวจมัดมือผมไปโรงพักปรำพล ตำรวจพาไปโรงพักตำรวจพาไปโรงพัก โยได้จ้ำวันก็บอกว่า นายปูนแก้วมีคนมาเยี่ยม ว่าหน้าตาเป็นยังไงครับตัวยาวๆสูงๆกินใบไม้เป็นอาหาร ไอ้โบนู่นนึกว่ายีราฟ ที่จริงอ่ะไอ้เปรตนี่ยืนเกี่ยวตมเปรตอยู่กันแล้ว เออจัดบากัน แต่วันนี้น้องแจ้งทุนได้อยากป้มกาเปียก ไม่จะว่าน้องมีตัวอะไรครับ วันนี้น้องได้กราบลาแม่เพื่อที่จะไปเที่ยวในป่าจ้ะอ๋อนี่น้องนี่ไปเที่ยวในป่าค่ะ ทีนี้ในการเดินป่าในครั้งนี้ น้องจะนำดอกสอนดอกนี้ไปด้วยพี่ปุ่นแก้ว
เออนี่เป็นดอกจ้อนแต่แม่จี้หมอกไม้
ใช่ค่ะ
เราจะไปเดินป่า
ใช่ค่ะถ้างั้นเราเดินทางกันเลย
งานตาปนันจืนกัน
อ๋อแล้วตัดวาลาแม่ชี อ๋อนี่มาเรียบร้อย ตัดเวลาแม่จีนานูนามาเรียบร้อย แล้วสาวน้อยมาตีตัง พอนี่กลางดงนะ ประเดี๋ยวหนึ่งเธอมาถึงจึงเราแปนานูนา แล้วเธอเดินชมพันมาลานาน้อง อ๋อนี่ที่กลางไพร อ๋อเดินชมพันมาลา อ๋อนี่ที่กลางไพร น้องเดินชมพันมาลา ชมบุพา ตะเบก จำปาแค่กระดังงา น้องเดินชมปานกาลง เดินชมปานกาลง ดอกลำดวนมันหัวลอง หอมจริงดอกพยอมดง กลิ่นมันส่งหน้ากระจาย ตัวทั้งสายผาเนิน ตัวทั้งสายผาเนิน อาจารย์นี่น้อยอยู่ปลายไม้ ร้องไห้เรียกผัว ว่าชายเขาชั่วชายเขาแรง ว่าผู้ชายร่างห่างเหิน ว่าผู้ชายร่างห่างเหิน ไม่ใจจวนกับผู้ใด อ๋อหน้าใหญ่น้องยังเดิน อ๋อใหญ่เออน้องยังเดิน อ๋อแล้วจะยกให้เพลินไปข้างหน้า ประหยัดวงซายังนั่งรอ อ๋อแล้วจะยกให้เพลินไปข้างหน้า อ๋อเพราะคงซายังนั่งรอ